มีดินครับมีดินโอ้ยดึงแห้งครับ ดึงแห้ง ดึงแห้ง สั้นบ่อ้าว หวัดดีพี่น้องครับทักทายพี่น้องสุขุสุคนมื้อนี้ เอาสดใสสิพาไปหาอยู่หากินคือเก่าครับ ใส่เบ็ดพี่น้องเฮาไปเบิ่งนำกัน ว่าเฮาสิได้โตเฮาสิหมานบ่ไปรับชมนำกันครับพี่น้องครับไปก็สิใส่เถิบหลังแรกพี่น้อง ก็ใส่เดือน เนี่ยใส่เดือนคือเก่าครับพี่น้องครับมื้อนี้ ใส่แล้วหลังเลยครับ ขออนุญาตใส่เบ็ดกันพี่น้องครับจะใส่เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเราไปยามน้ำกันว่า เราสิได้โตบ่ไปไปเบิ่งพร้อมกันครับ ปลายังพี่น้อง ปลายังครับ ต่ำดึงแห้ง ดึงแห้งครับพี่น้อง ต้องใส่สิเป็นปลาคอวะครับ เอาปลายังเก่าครับ อืมปลาคอครับ นี่ครับพี่น้อง ปลาคอครับมันมันครับ ตัวแรกแหกมันครับพี่น้อง นี่ครับใส่สวยอยู่ครับ ที่พี่น้องครับ ปลาขยงครับ ปลาขยงปลาขยง โอ้นี่ครับ ใส่งามอยู่พี่น้อง มานี่เลยครับ ปลาคอพี่น้อง โอ้ย หากิน ปลายังพี่น้อง ปลายังครับ ปลายังปลายัง ปลาเข็ง นี่ ปลาเข็งครับ ปลาเข็งก็เอาคือเก่าครับเนาะ ไม่ได้เลือกครับ พยายามกันต่อเลยครับพี่น้องครับ ปลายังครับปลายัง ปลายังปลายัง บุดแล้วมั้งโอ้ปลาเข็ง <laughs> ปลาเข็งครับ ปลายังครับ ต้องใส่ปลาเข็งหน่อย เบ็ดสั่นตรงนี้ ปลาเข็งนี่ดีครับ ปลายังครับพี่น้องครับปลายัง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มีดินครับมีดินโอ้ยดึงแห้งครับ ดึงแห้ง ดึงแห้ง ปลาดุกครับพี่น้องครับ นี่ไซส์สวยครับไซส์สวย ไซส์งามครับไซส์งาม นี่ครับ นี่ครับ ขออนุญาตปลดกันครับพี่น้อง นี่ครับ โอ้นี่ปลาขาวครับ นี่ปลาขาวพี่น้อง นี่ครับ ปลาขาวครับ ตัวงามครับพี่น้อง ปลาขาวครับ สงสัยปลาขยงครับพี่น้อง ปลาขยงอีกครับ ติดหญ้าครับ สำคัญคือติดหญ้านะพี่น้อง ครับปลาขยง สรุปผลงานมือนี้ครับพี่น้องครับ กะบ่ได้หลายกะ พอได้ปนเนาะพี่น้องหลังจาก ฝนหยุดตกนะครับก็หาอยู่หากิน ได้สามสี่แต้มครับ กะพอได้อยู่ได้กินครับกะบ่ได้หลายแต่กะพอได้เลี้ยวเศร้านะครับเฮ็ดกับข้าวตอนเช้า สำหรับคลิปนี้นะครับกะ คงศิลาพีลาน้องไปก่อนเลยครับ ขอบคุณขอบคุณพ่อที่พ่อแม่พี่น้องนะครับขอมารับชมคลิปนี้ เพื่อเป็นกำลังใจให้ Bawsodsai นะครับ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่น้องเด้อนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเอาสดใสแล้วก็ หมามู่นะครับหมู หมู ขอตัวลาไปก่อนนะพี่น้องเด้อนะครับ สำหรับคลิปหน้าว่ากันใหม่ โชคดีมีชัยกับสุขสุขคน สวัสดีครับ